แอปพลิเคชันในวันนี้ก็คือแอปพลิเคชันทางรัฐ
รวบรวมบริการและข้อมูลของประชาชนเอาไว้ในแอปเดียว การตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้ง
ค้างค่าไฟค่าน้ำข้อมูลประกันสังคม
สามารถเช็คเครดิตบูโร
สวัสดีครับนี่คือรายการ Tech Discovery วันนี้นะครับเราก็จะไม่ได้มารีวิวแค่
สวัสดีครับนี่คือรายการ Tech Discovery
gadget หรืออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ทางด้าน ไอ ที เท่านั้นนะครับ แต่เราก็ยังมีเรื่องราวหรือการรีวิวดีๆที่เกี่ยวกับซอฟต์แวร์หรือแอปพลิเคชันที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมมากๆด้วยแอปพลิเคชันในวันนี้ก็คือแอปพลิเคชันทางรัฐ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอถามพี่ต้นก่อนว่าประสบการณ์ในการเข้าไปขอใช้บริการจากภาครัฐ
อ่า
หรือว่าเข้าไปขอข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อือฮึ ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปหลายที่หรือไม่ก็ต้องไปหลายที่แล้วยังต้องไปรอคิวอีกค่อนข้างนาน
อืม อืม
ก็นับจะเป็นค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน
อืมอืมเพราะว่าหลักๆเลยนะฮะปัญหาที่เราเราเห็นว่าทุกคนต้องพบเจอเลยก็คือหน่วยงานราชการของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนาะแล้วก็ข้อมูลของเราเนี่ยแต่ละหน่วยงานก็มีแอปพลิเคชันหรือว่ามีเว็บไซต์หรือว่ามีเอกสารที่เราจะต้องไปกรอกซึ่งมันต้องเข้าออกหลายหน่วยงานมากนะครับในยุคนึงเราก็คาดหวังว่าบัตรประชาชนใบเดียว
อืม ใช่
Smart ไอ ดี Card ของเราเนี่ยมันจะแสดงบริการของภาครัฐทุกอย่างได้แต่ยุคต่อมาก็เข้าสู่ยุคแอปพลิเคชันที่เราก็คาดว่าแอปพลิเคชันแอปเดียวจะสามารถทำให้เราเข้าถึงข้อมูลหรือว่าบริการต่างๆของภาครัฐได้ง่ายๆ
เพื่อแก้ปัญหานี้ DGA หรือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน จึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันทางรัฐขึ้นมาเพื่อรวบรวมบริการและข้อมูลของประชาชนเอาไว้ในแอปเดียว
สำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับเราก็ต้องเข้าไปทำการยืนยันตัวตนซึ่งทำได้สามแบบนะครับแบบแรกก็คือยืนยันด้วยบัตรประชาชนโดยสามารถใช้กล้องที่เปิดจากหน้าแอปพลิเคชันได้เลยแบบที่สองก็คือยืนยันตัวตนด้วยไทย ไอ ดี หรือบัตรประชาชนดิจิทัลซึ่งถ้าใครยังไม่รู้วิธีลงทะเบียนไทย ไอ ดี เนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแบบที่สามก็คือการยืนยันตัวตนผ่านตู้อิเล็กทรอนิกส์หรือร้านสะดวกซื้ออย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น ตู้อิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นตู้บุญเติมและก็อีกหลายวิธีนะครับในการยืนยันตัวตนเมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จก็จะเห็นว่าแต่ละแอปย่อยที่อยู่บนแพลตฟอร์มทางรัฐก็คือหน่วยงานราชการต่างๆแต่ละแอปก็จะใช้เลขบัตรประชาชนของเราเพื่อเชื่อมต่อไปยังทุกบริการของภาครัฐที่มีอยู่ในแพลตฟอร์มนี้นะฮะโดยเราก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลของเราได้เลยอยากดูข้อมูลหนังสือเดินทางแอปก็จะเชื่อมต่อกับกรมการกงสุลค่าน้ำค่าไฟดูได้เลยว่าเราเป็นเจ้าของมิเตอร์จำนวนเท่าไหร่ค้างค่าไฟค่าน้ำอยู่เท่าไหร่หรือแม้กระทั่งใบขับขี่ข้อมูลค่าปรับจากภาครัฐค่าปรับจากตำรวจนอกจากนี้ยังมีข้อมูลสินเชื่อข้อมูลประกันสังคมอย่างเงินสมทบชราภาพเช็คยอดเงินประกันสังคมสิทธิโครงการเยียวยาต่างๆหรือสถานพยาบาลที่เคยลงทะเบียนไว้ และก็อื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งคุณภาวุฒิพงษ์พิทยาพานุคอลัมนิสต์ของประชาชาติเราเนี่ยก็ได้ยกตัวอย่างที่ดีมากๆเลยมาอันหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของกรมที่ดิน ใครมีที่ดินก็จะมีการเชื่อมต่อระบบกับกรมที่ดิน เราสามารถค้นหาโฉนดที่ดินของเรา และก็สามารถบอกราคาประเมินของที่ดินผืนนั้นว่าตั้งอยู่ที่ไหนพื้นที่เท่าไหร่ ต้องติดต่อสำนักงานที่ดินเขตไหน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีประโยชน์มากในช่วงนี้ก็คือการตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งทำได้ง่ายมากด้วยการไปที่ข้อมูลของฉัน จากนั้นเลือกตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพียงใส่เลขบัตรประชาชนและกดตกลง แอปก็จะแสดงวันที่เขตหน่วยเลือกตั้งรวมถึงสถานที่ที่เราต้องไปเลือกตั้ง นอกจากนี้ในด้านการเงินก็ยังสามารถเช็คเครดิตบูโรรวมถึงเช็คยอดหนี้กยศและสมัครอบรมต่ออายุใบขับขี่ได้ด้วย
เรื่องของประสบการณ์การใช้งานหรือว่าข้อดีข้อเสียของแอปเนี่ยเราก็ได้เข้าไปสำรวจดูคอมเมนต์ต่างๆนะครับของผู้โหลดมาใช้เนาะใน Play Store นะครับลองดูว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันมีปัญหาอะไรกัน
จากคอมเมนต์ของผู้ใช้งานใน Play Store ส่วนใหญ่ก็จะไปในทิศทางเดียวกันก็คือจะยังมีปัญหาเรื่องของการสแกนบัตรประชาชน ซึ่งตัวระบบสแกนของแอปเองอาจจะยังไม่แม่นยำสแกนเลขผิดบ้างหรือว่าสแกนออกมาแล้วไม่ผ่านเดี๋ยวน้องปามีเห็นคอมเมนต์ปัญหาอื่นๆไหมครับ
ส่วนอื่นๆนะครับตัวฐานข้อมูลอย่างเช่นเรื่องประกันสังคมก็มีคอมเมนต์บอกว่าข้อมูลหายส่วนอื่นๆก็จะเป็นการให้กำลังใจภาครัฐถือว่าเริ่มต้นมาดีก็ขอให้พัฒนาต่อไปนะครับ
อ่าใช่ ก็มีคำชมเยอะอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามแม้แอปนี้จะดูสะดวกมากแต่ว่าก็ยังมีคำถามบางคำถามที่ยังรอคำตอบอยู่ คือเรื่องของการนำไปใช้งานกับหน่วยงานภายนอก อย่างเช่นใบขับขี่ ซึ่งก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะสามารถใช้ใบขับขี่ในแอปนี้แทนใบขับขี่ตัวจริงได้หรือไม่ รวมถึงข้อมูลอื่นๆ ที่อาจจะต้องใช้แทนการถ่ายเอกสารได้หรือเปล่า
ก็คือว่าสมมุติว่าเราเข้าข้อมูลไปแล้วเราต้องแคปหน้าจอออกมาเพื่อจะเซ็นสำเนาถูกต้องหรือเปล่าอย่างนี้อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหลายคำถามเหมือนกันที่เราต้องหาคำตอบต่อไปเนาะสำหรับแอปพลิเคชันทางรัฐครับ
อืม อ่าใช่แล้ว
และนี่ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของภาครัฐที่พยายามจะพัฒนาตัวเองขึ้นมาสู่การเป็น Digital Government หรือรัฐบาลดิจิทัลซึ่งแอปพลิเคชันอย่างทางรัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเงินภาษีที่ภาครัฐได้มีการนำไปบริหารจัดการเพื่อให้เกิดแอปพลิเคชันหรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ผมว่ามัน work มากเลยที่มันเช็คข้อมูลตรวจสอบอะไรได้ต่างๆภายในแอปเดียวใครชอบก็สามารถตั้งเป็น favorite ไว้นะฮะใครชอบเมนูไหนหน่วยงานไหนแล้วก็จะสามารถตั้งตั้งตั้งไว้ได้ซึ่งก็สะดวกมากส่วนเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเรื่องความเสถียรหรือยืนยันตัวตนอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ยังคงต้องคาดหวังว่าจะมีการพัฒนาต่อไป
แต่อีกมุมหนึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของภาครัฐในการ digitalize ข้อมูลของประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวก ซึ่งก็ถือเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นของรัฐบาลไทย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการ Tech Discovery
เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและการรีวิวเรื่องราวทางเทคโนโลยีในครั้งต่อไปนะครับ